ค่ะคือถ้าเกิดว่าตัดประเด็นพิพาทบริเวณพรมแดนไทยกับกัมพูชากับเรื่องของคะแนนนิยมในประเทศออกไปบทพิสูจน์ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการรับมือในระดับพหุภาคีจริงๆค่ะอย่างที่เห็นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่รัฐบาลประกาศระงับปฏิญญาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแล้วมันมีบางถ้อยคำของนายกที่ไปประกาศบนภูมะเขือในลักษณะที่ว่าสันติภาพจบแล้วกับการไปพูดเปิดหลักสูตรวปอ.เมื่อวันศุกร์ที่ไปพูดเรื่องของภาษีทรัมป์บอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะหาตลาดใหม่มาทดแทนท่ามกลางการจับตาปฏิกิริยาของสหรัฐด้วยเหมือนกันนะคะอย่างที่ทราบบอกว่าปฏิญญาตัวนี้มีสหรัฐมานั่งเป็นสักขีพยานนี่ทรัมป์มานั่งด้วยตัวเองถ้าเกิดระงับหรือยกเลิกไปมันจะมีผลกับข้อตกลงภาษีที่ได้มาก่อนหน้านี้ไหมแล้วสิ่งที่จับตากันก็ดูจะเป็นจริงค่ะเมื่อโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลงเมื่อช่วง 14:15 น.ของวันที่ 15 พฤศจิกายนบอกว่า USTR ของสหรัฐเนี่ยขอระงับการเจรจาภาษีออกไปก่อนค่ะ
ได้รับแจ้งจากรองผู้แทนการค้าของสหรัฐว่าฝ่ายสหรัฐขอ suspend ระงับการเจรจากรอบความตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐ หรือที่เรียกว่า Agreement on Reciprocal Trade Framework นะครับเป็นการชั่วคราว นะครับและจะสามารถกลับมาเจรจาความตกลงดังกล่าวได้อีกครั้งเมื่อฝ่ายไทยได้ให้คำมั่นว่า จะปฏิบัติตาม Joint Declaration และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเราไทย มีความ ผิดหวังนะครับ ใน <coughs> ท่าที จากผู้แทนการค้าสหรัฐ โดยไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็น ที่เป็นประเด็นทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชา ต้องพิจารณาแยกออกจากประเด็นการค้า ซึ่งก็เป็นประเด็นทวิภาคีที่เป็นผลประโยชน์ร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับ ในขณะที่ท่านประธานาธิบดีสหรัฐเองก็ได้ย้ำกับท่านนายกรัฐมนตรี ในการหารือทางโทรศัพท์เมื่อคืนนะครับ ว่าสหรัฐมิได้ประสงค์จะแทรกแซง การแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะครับ ขอย้ำว่าสำหรับประเทศไทยครับประเด็นการค้าระหว่างประเทศและมาตรการทางภาษีของประเทศที่ 3 เป็นเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจ ที่จะมีการพิจารณาโดยรอบคอบนะครับ ในกรอบการความร่วมมือทางการค้าและคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศคู่เจรจาเป็นสำคัญ
อย่างที่ได้ฟังเมื่อสักครู่ว่าการแถลงเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่นายกได้พูดคุยกับทั้งอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชามี 11 ประเด็นนะคะตามที่ได้โพสต์ไว้ใน Facebook ชี้แจงเอาไว้ค่ะโดยสรุปก็คือไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางที่ลงนามในปฏิญญาไว้แต่จะระงับจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าตัวเองไม่ได้ทำตามปฏิญญานี้และแถลงขอโทษต่อชาวไทยรวมทั้ง ขอให้ทั้งสองประเทศแจ้งไปยังกัมพูชาเพื่อให้เคารพและจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าว เน้นย้ำนะคะว่าไทยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะรุกรานกัมพูชาแต่อย่างใด ก่อนที่จะมีการกล่าวถึงเรื่องของภาษีในการสรุปข้อที่ 10 ว่าจะขอลดภาษีจาก 19% ลงอีก แล้วประธานาธิบดีสหรัฐก็มีการรับปากบอกเดี๋ยวจะไปคุยกับกัมพูชาไม่ให้ขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ถ้าทำได้เร็วก็จะพิจารณาเรื่องของการปรับลดภาษี ความน่าสนใจมันก็เลยอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าเมื่อนายกโพสต์แบบนี้แล้วทำไมกต.ถึงได้แถลงอีกวันหนึ่งบอกว่ามีการแจ้งจะระงับการเจรจาภาษีออกไปก่อนอีกคำตอบก็คงต้องไปดูที่โพสต์ถัดมาของนายกละค่ะว่าในท่อนท้ายเนี่ยมีการระบุเอาไว้ว่าจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐเรื่องการระงับการเจรจามันมีการถูกจัดทำขึ้นก่อนที่จะมีการโทรคุยกับผู้นำสหรัฐเมื่อค่ำวันศุกร์ที่ 14 ดังนั้นก็ขอให้ยึดโพสต์ตัวดังกล่าวเนี่ยเป็นโพสต์ที่มีความเป็นปัจจุบันมากกว่าในโพสต์เนี่ยมีการระบุถึงสาระสำคัญในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วบอกว่าสหรัฐจะไม่นำประเด็นระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐ แล้วก็ขอให้ผู้นำมาเลเซียโพสต์ยืนยันในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ ก่อนที่ผู้นำมาเลเซียจะโพสต์ยืนยันว่าทุกฝ่ายเห็นพ้องกันว่าจำเป็นต้องมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยไม่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางการค้าในทุกรูปแบบด้านของประเทศเองก็มีการยืนยันเหมือนเดิมค่ะ คือยึดมั่นในปฏิญญาสันติภาพ แล้วทีนี้ความชัดเจนว่าจะไม่มีการนำเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องกับปฏิญญาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อันนี้อาจจะต้องรอฟังคำยืนยันช่วง 14 นาฬิกาวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสหรัฐจะระงับการเจรจากับไทย แล้วเราจะมีตลาดใหม่รองรับได้หรือเปล่า โดยเฉพาะหลังจากที่นายกเองก็เพิ่งกลับจากจีนรอบล่าสุด ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็น่าจะต้องดูกันแบบนี้นะคะว่าในปี 67 เนี่ยไทยมีคู่ค้า 15 ประเทศ สำคัญนะคะ ไล่เรียงมาตั้งแต่จีน สหรัฐ ญี่ปุ่น มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม ออสเตรเลีย สิงคโปร์ เกาหลี แล้วก็เยอรมนีนะคะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือเราได้ดุล ตัวสีแดงคือเราขาดดุลนะคะ เราได้ดุล 8 จาก 15 ประเทศ ที่ได้ดุลมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ กว่า 1.2 ล้านล้าน แต่ขาดดุล 7 ประเทศ ขาดดุลหนักที่สุดก็คือกับจีนนะคะ กว่า 1.6 ล้านล้าน ดังนั้นมูลค่าการค้าไทยปี 67 ขาดดุลมากกว่าได้ดุลค่ะ เอาเป็นว่าถ้าดูแค่ 2 ประเทศแรกที่เราค้าขายด้วยมากที่สุด เราส่งออกไปจีน 1.2 ล้านล้าน นำเข้ามา 2.8 ล้านล้าน ขาดดุลแบบไม่ต้องคำนวณค่ะ ส่วนสหรัฐเนี่ยเราส่งออกไป 1.9 ล้านล้าน นำเข้ามา 6 แสนล้าน สมมุติถ้าจะหาตลาดใหม่ทดแทนอย่างที่เห็นความพยายามของรัฐมนตรีพาณิชย์ ไปเจรจาการค้ากับรัสเซียอาจจะมาถูกทางอยู่บ้างนะคะ แต่มันจะทดแทนตัวเลขได้ดุลของสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้อาจจะเป็นคำถามสำคัญอยู่เหมือนกัน แล้วถ้าจะบอกว่าเรื่องของการค้าไม่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าไปดูในข้อ 10 ย้อนไปที่โพสต์ของนายกเอง ก็มีการพูดถึงขอลดภาษีไปด้วยเนี่ย มันจะตัดขาดจากเรื่องของการเจรจาภาษีกับความมั่นคงไปได้จริงหรือไม่นะคะ